สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขุสุคน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้องเป็นประจำเหมือนเดิม เอาซ่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เป็นไงเนาะทั้งหัวหินทั้ง สบายดีบ่เนาะทั้งนครสวรรค์ สมุทรปราการ ยโสอุบล ทั้งศรีสะเกษ เอฟ ซี สุคนพี่น้อง นครพนม เอ่อ ขอนแก่น บ้านไผ่เมืองพ้นเป็นไดเนาะ สบายดีบ่เนาะพี่น้องฉะเชิงเทราสปป.ลาว พบพ้อกันเฮ็ดคลิปวันเสาร์พี่น้องพบพ้อกันคือเก่า แนวทางการพัฒนาไก่แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไปฟังคลิปให้มันจบแล้วค่อยคอมเมนต์มาแนะนำน้องนุ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้เก่งแล้วผู้เซียนแล้ว อันนี้เฮ็ดมาแนะนำน้องนุ่งมือใหม่หลายผู้พัฒนาไก่มาไก่หลายคน อันใดแนวทางที่ผม เคยเฮ็ดมามันมันมันประสบความสำเร็จมันได้ ตามที่เราต้องการผมมาเว้าสู่ฟัง พัฒนาไก่ มื้อนี้มาคุยกันเรื่องพัฒนาไก่ม้าล่อพี่น้องแนวทาง เข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันสิโดน ก็คือ หาพ่อพันธุ์ หาตัวแลนงามๆพี่น้องแลนยกหัวสูงยกหัว ยกหัวไก่ม้าล่อพี่แลนยกหัวนั่นหา หาตัวแลนก้อมซ้อมก้อมซ้อมจังซี่อย่าเปรียวมาเพราะว่ามันเป็นม้าล่อบ่แท้ เป็นม้าล่อผสม ที่มันแล่นสิม้าล่อบ่แท้แล่นก้อมซ้อมก้อมซ้อมก้อมซ้อม ม้าล่อแท้แล่นหัวสูงยกสปีดขาแล่น สวยๆแม่ก็ไปหาม้าล่อ คือกันมาใส่ ผสมลูกออกมาปุ๊บ ที่ขาดบ่ได้ก็คือเบอร์แข้ง เบอร์แข้ง กับแผล แผลตีให้ลึก ตีลึกเป็นจั่งใด ตีลึกก็ตี บวมขึ้นมาแต่ทางในพุ่นล่ะพี่น้องเอิ้นตีลึก ซุมตีสามยกแล้วเจ้าตีสามยกแล้ว ได้โจมยาเปียวมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ อันคือแผลบ่ลึกเลย ซุมตีหน้าเขาแดงอยู่แหละเลียดออกนำห้อยห้อยหยิกห้อยตีพอแป๊กแป๊ก ตีน่ะอย่าเปียวมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ สิเป็นไก่หยังก็สร้างสิเป็นหน้างอนเป็นเชิงเป็น ก้อยเป็นหยังยาเปียวมาเฮ็ดพ่อพันธุ์เพราะว่าอนาคตตั้งหน้าเฮาต้องเก็บไก่แม่ไว้เออ เก็บไก่แม่สั่นลูกสาวแล้วเฮาเติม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 นะ ปุ๊บผสมกันครั้งแรกปุ๊บได้ลูกสาวออกมา เก็บลูกสาวไว้ กับ ลูกตัวผู้ก็เอาไปเช็ค เช็คผ่านก็เอาไปเรียนบ่ผ่านก็ต้มใส่ใบซ่า อืม ต้มกิน ต้มใส่หัวข่าอ่อน แซ่บๆ หรือขายสั่งกิโลขายเออก็แล้วแต่ ได้ลูกสาวปุ๊บไปเอาพ่อมาล่อมาใส่คือเก่าล่ะเออ พ่อมาล่อมาใส่คือเก่า ปุ๊บ ได้ลูกมาก็เก็บตัวแม่ไว้ เป็นหยังผมคือว่าให้ไปเอาพ่อมาล่อมาคือเก่ามันเชิงส้นมันสินิ่งเชิงมาล่อมันสินิ่ง มันสิแล่นงามแล่นสวย เออ เหลี่ยม สวยมันสิแล่นงามนะ ปุ๊บเก็บลูกสาวมาปุ๊บได้ลูกสาวสั้นที่สองครั้งที่สองผสมครั้งที่สอง ไปหากับพ่อพันธุ์มาล่อต่างสายพันธุ์ปุ๊บ ทีนี้ก็ได้ลูกสาว เก็บลูกสาวไว้ครั้งที่สามเรียบบาทนี่ ครั้งที่สาม หรือ ครั้งที่สอง เอาย้อนไปผสมกับพ่อมาล่อตัวพ่อพันธุ์ครั้งแรกเข้าก็ได้ย้อนขึ้นเลยเออเอาลูกสาวมันย้อนขึ้นไปผสมเลย พอเลือดมันสิห่างแล้วล่ะมันเป็น มันเป็นคนละพอ อืม แต่เลือดมันยังมีอยู่ย้อนขึ้นไปปุ๊บผสมเลย เฮาก็สิได้เชิงส้นมาล่อที่นิ่ง อืม บ่ย้อนกะปุ๊บครั้งที่สามนี่ไปหาพ่อมาล่อที่ แผลลึกๆคมๆอืม ส่วนมากมาล่อให้หาแผลวงแดง เอามาผสมมันจะได้ มาล่อที่ตามที่เฮาต้องการเลยนิ่งบาดนี้ที่นี่เฮาเก็บไก่แม่นไว้เลย ลูกมันออกมาน่ะเก็บไว้เลยสามแม่สี่แม่มันสิพัฒนาง่ายต่อไปทางหน้าสำหรับแนวทาง ผู้พัฒนาไก่ มาล่อ บ่มีพลาดพี่น้องอืม บ่พลาด รับประกันเลยพี่น้อง ที่ได้มาล่อที่เป็นเลือดนิ่งที่ที่ที่ นั่นแหละเขาเอิ้นมันสินิ่งนะเชิงชนมันสินิ่ง เฮ็ดจั่งซี้ ต่อไปเฮาสิ เป็นเหล้าไก่ของเฮาเลยเป็นมาล่อ ที่บริสุทธิ์เลยบัดนี้ เนี่ย แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่า คันผู้ใดมีความคิดอิหยังก็คอมเมนต์มาแนะนำ กันได้พี่น้อง แนะนำแนวทาง สำหรับมือใหม่ คัน คันผสมสเปสปาน่ะมันบ่นิ่ง มันบ่รู้มันต่อไปมันพัฒนายากแล้วก็ ก็ได้ถิ่มแหมพี่น้อง เออได้ถิ่มก็ไปหามาอยู่ซั่นล่ะเออ หาซื้อมาอยู่ซั่นล่ะหมดเงินซื่อๆ อืม แนวทางพัฒนาไก่ระยะยาว อืม มันสิต่อไปมันสิขายได้ประสบความสำเร็จ ผมก็บ่มีหยังหลายมีแนวมาแนะนำน้องนุ่งมือใหม่ ส่ำนี่ล่ะอ้าวฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ